ขันหมากนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมสีสี สวัสดี ชัยมงคล ขอร้องยายพล กับนางตรงวัน โปรยปลายลงไป ขอพรขอชัย ทุกองค์เทวัน ขึ้นข้าวขึ้นของ ขึ้นเงินขึ้นทอง เสื้อผ้า ขึ้นช้าง ขึ้นมา อีกทั้งวัวควาย ทุกสิ่งสรรพสัน ขันหมากหัวหน้า ขึ้นมาเร็วพลัน ขันคอขันคาง ขันพนัน ให้ขึ้นมา ขึ้นมา ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะหันหัวเลยค่ะหัวค่ะ
ส่งมอบมองกล้องนี้นะครับ
ข้าม ไปเลยค่ะ
ส่งมอบแล้วแล้วก็มองกล้องนี้นะครับ
มองกล้องเลยค่ะมองกล้องก่อนค่ะนิ่งๆค่ะเดี๋ยวค่ะ
กล้องนี้ครับหนึ่งสอง เอามาฝั่งนี้ครับ
หันนั่นแหละน้องนั่นแหละน้องเอาถือค่ะถือค่ะแม่ค่ะ
โอเคมองกล้องโอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องรีบนะคะ
เชิญครับถัดไปเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะรับของชำร่วยด้วยค่ะ รับของชำร่วยด้วยค่ะ
โอเคมองกล้องมาครับหนึ่งสองโอเคได้ครับไปครับ
รับของชำร่วยค่ะ ส่งตรงนี้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ
โอเคน้าหลวงขยับนิดนึง น้าหลวงขยับนิดนึงกันนะ
เดี๋ยว
มาใกล้กันเลยค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้ถอย
เดี๋ยวนิดนึง
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับโอเคมองกล้องครับมองกล้องครับหันมาฝั่งนี้ครับมองมาฝั่งนี้ครับหนึ่งสองโอเคได้ครับถัดไปครับแป๊บนึงนะ
หัวคอ เดี๋ยว พี่ถอยนิดถอย
ได้ไหม
เหยียบน้องค่ะเหยียบน้องไม่ได้ ข้ามนะคะข้ามนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ๋อลูกปัดค่ะรักค่ะรักรักรักค่ะกอดค่ะกอดรักกัน รับของชำร่วยนะคะรับของที่ระลึกขอบคุณมากนะคะ ค่ะค่ะทางนี้ค่ะ ออมทางหลังนี่ก็ได้ออมทางหลังหนาล้วงนี่ หนาล้วงมานะนิดนึงค่ะเป็นทางไหนขอออมนิดนึง ค่ะไปรับของที่ระลึกนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆช้าๆเพื่อความเป็นสิริมงคลและความสวยงามของภาพถ่ายนะคะ เราต้องมีภาพไปลงโซเชียล ลง Facebook TikTok นะคะ
โอเคได้ครับ มาเลยครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะรับของที่ระลึกนะคะ
มองกล้องด้วยนะครับ1 2 3ขอรูปครับ1 2โอเคได้ครับ
น้ำมันลงหมดด้วย
ไปเลยครับ
อาจารย์ดอกไม้วางนี้เลยค่ะ ขันหมากวันนี้ใส่เสื้อขาว ผ้าถุงลายปาเต๊ะนะคะสีแดง มาในทีมสวยงามมากเลยค่ะต้องขอบคุณ ฝ่ายเจ้าบ่าวเลยนะคะที่จัดขบวนรำกลองยาว